ขายให้เอี้ยแล้วนี่ เออเออ บ่ได้หามาเบิ่งเด้อ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของลุงหาร
เพราะว่าเขาบ่แล้วอยู่บ่ได้มาเพราะว่าได้
ยายเด็ก
มาตามลุงหาร
ได้กับบ่ได้มาแล้วงานเขาแล้วก็ไปเท่านั้นเลย
ไปไหว้ศาลปู่ย่าที่ศาลเก่าเนาะค่ะ
มันยากนำมันนั่นล่ะแล่นเงินประกันอยู่ตรง
นี่ค่ะ
สองมื้อสามมื้อ
ลุงหารกำลังเตรียมเครื่องไปไหว้
แล้วอย่าง
ไหว้ปู่ไหว้ศาล
บางงาน
อย่างบ่มี
ศาลเก่าเด้อค่ะ
อย่างนี้
ไปศาลเก่า
จะได้บ่ต้องแก่
ลุงหารกำลังซื้อของเนาะ ลุงหารวันนี้ไม่รอยังไม่อยากออกกล้องว่าฉัน
วันนี้ ขออนุญาตเด้อ
เอ อเออ
บ่รอปานใด
เอา
ไม่
เตี้ย
เอาเอาเบิ้ง
รอแล้ววันนี้ไม่รอแล้ว
เบิ้งข้างหลังลุงหารกับพ่อเด้อค่ะ
ดูสภาพเลยโอ้ย
วันนี้ลุงหารไม่รอไม่ได้เตรียมตัว
ไม่ได้เตรียมตัวเลยมาแบบสภาพกันแบบเป็นนั่นเลย
อ่า ค่ะไป
ยังไม่พร้อมค่ะ
<laughs> เอาข้างหลังลุงหารตามลุงหารไปไหว้ค่ะเอาข้างหลังลุงหารก็ได้ <laughs> ตามลุงหารไปไหว้ศาลเก่าค่ะ เออค่ะพี่น้อง อืม เด้อค่ะกราบสักการะศาลเก่าตามลุงหารไปเรา นี่เด้อค่ะศาลเก่าบรรยากาศ แม่แม่ลุงหน่วยย่างให้ท่านเล่าคอยย่างซ่าซ่า เด้อค่ะ อ่าไปกราบไปไหว้ศาลเก่า อืม อืม อืม
โอ้ยตกทั้งทั้งนายกทั้งผู้ใหญ่บ้านพ่อเอ้ย
<laughs> อ่าค่ะ
เบิดเงินล้านกว่าเพื่อน
อืม เวียนหัวจักหน่อยเด้อลุงหารเล่ายางไว้พี่น้อง <laughs> เออ
ได้ละเอา เขียนอีนี่สิบัดนี้เขียนได้บัดนี้
เออ
เอามาไหมกดไป
จ้ะ
เพิ่นอัน
ลุงหารลงลงไหน้ำยายน้อยพารวย
เอาดีนะ
มามากับอันลุงหารลงไหน้ำเลยยายน้อยพารวย อาวัดอุณหภูมิไม่ไอ
ผ่านได้
ขอบคุณค่ะอุ้ยเพิ่นก็อวยพรยายน้อยดีแท้ <laughs> อสมน่ารักมาก <laughs> ค่ะพรุ่งนี้รวย
พรุ่งนี้รวยค่ะ รวยแต่คนมาเอารวยได้นี่
บ้านเฮาเก้าสี่ยายน้อยพารวย
เออลืมไปพูดขอเอา ไม่ต้องลงละคนเดียวก็พอละมั้ง
อาจารย์ไปมากับลุง
ข่าวเนาะ
จ้า
หารเนาะค่ะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะคะ ไม่นั่งกับไปนั่มลุงหารหล่น <laughs>
เนาะข่าว
อยู่ร้านค้าน่ะ
ข่าวข่าว
น้ำง่ายที่สุดเลย
ตามแล้วสวัสดีครับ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 โอ้โห
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะมากับลุงหารค่ะ
ตั้งหัวหน้าจะถึงแคมป์รถแล้ว เอา
พ่อตัวได้ว่างเลย
เดี๋ยวก็ว่างเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวนะ
นี่ค่ะ
พ่อตัวได้ว่างครับ ว่างเลย
ว่าเก้าอี้ว่าปิ่นมันหักแล้วหันได้กลับเด็กหน่อย
ตัวนี้ละที่ว่าง ครับผม
ตั้งเลยบ่
วะ
ยังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า
เบิดเบิดกันจะเบิดก่อนจะเบิดก่อนเพิ่นนั่นละ
ถอยเดี๋ยวนี้แหละเอาเสด็จปู่เสด็จย่าจงได้รับฟังคำอธิษฐานของลูกของหลาน
หาแป๊บนึง
อืม
ได้บอกได้กล่าวได้แจ้งเสด็จปู่เสด็จย่า
มาไหว้ศาลเก่ากับลุงหารเนาะค่ะ
ถ้าเจ้าเดียวกัน
แจ้งขายคำบอกใดขอจากนี้ไปปู่ย่าจงช่วยให้ลูกหลานจงได้สำเร็จทุกประการนานาประการปู่ย่าจง
มีด
เมียดเมียดเมียดเขาเนี่ย
ประทานพรให้ลูกหลานจงได้สำเร็จหน้าที่การงาน
เมียดเมียด
เป็นอีกความสุขความเจริญจะให้ลูกปู่ย่าเป็นผู้ประทานพรให้แก่ลูกหลานจงสำเร็จ ทุกประการนานาประการอันนี้ลูกหลานจะไปลงทุนด้วยประการใดขออำนาจวาสนาเสด็จปู่เสด็จย่าลงทุนด้วยรายการหรือ ด้วยความดีของลูกของหลานก็ดีหรือบุญกุศลที่ลูกหลานเคยทำ ปู่ย่าจงประทานพรให้ลูกหลานจงได้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการด้วยเทอญสาธุ อามือแตะสิ่งของที่เรานำมาเลยนะครับสาธุ
บรรยากาศศาลเก่าเด้อค่ะพี่น้อง
นะโมเม พระภูมิเทวนัง
ตามลุงหาร
ภูปาทิปะ
ผู้เพิ่นมี
จะอุขัง
เส้นมาไหว้เนาะ
จักการะ วันทนัง
ลุงหาร
ครับผม
สุขยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาดีนัง
อืม
อุทกังวลัง ปฏิคันสันตุ
เดี๋ยวบ่ทันแล้วอยู่
ปริคุณสันตุ อโลคเยนะ
ตัวเลขอยู่ขันน้ำมนต์
สุเขนะจะ สาธุ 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 อนุโมทามิกลับไปขอลูกหลานจงมีโชคมีชัยกลับไปขอลูกหลานจงมีโชคมีลาภกลับไปขอลูกหลานจง
อันลุงหนุ่ยมันมี ตัวเลขอยู่ขันน้ำมนต์เจ้าไปส่อง
ได้มีโชคมีลาภร่ำร่ำรวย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 ด้วยเถินสาธุ
ต้องให้ไปส่อง
อาทุกมีใจจิตใจทำบุญ
โอ้ย เจ็ดอะไรเนี่ย ตัวเลขอยู่ขันน้ำมนต์เจ็ดหยังน้อพี่น้อง เจ็ดหยังน้อเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นไหม
เอาซองเอารถไอ้
นี่คือเอ่อเลขขันน้ำมนต์
อืม
อยู่ศาลเก่าเด้อ
อืม
สาธุปู่ย่ารับปัจจัยทำบุญกุศลขอปู่ย่ารับปู่ย่าประทาน
อันนี้มาแก้บนเหรอคะ
จ้า
มาแก้บนเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
แก้บน
อันโชคดีปะคะถึงได้มาแก้บน
ขอขอขอพรไหมคะ
<laughs> อ๋อค่ะ
อันนี้ท่านนี้เขาไปแจกบุญเขาหยัง
แก้บน
แจกบุญเนาะ
จ้า
อื เด้อค่ะเพิ่นมีโชคมีหมานขอพรสำเร็จเพิ่นก็มา
ถ้าไปมีสถานนี้
ผมนี่แหละเพราะว่าทำพิธีแทนเขาเจ้า
แก้บนนะคะ อันบนยังไงเนาะถึงสำเร็จ
ถ้าพร้อมกันเลย
แทนบ่บ่ถ้าพอกันเลยบ่
ถ้าพร้อมกันเลยคนละเสียกันเลย
โอ้ยสะอ่อนเนาะเพิ่นขอจังไดพี่น้องเพิ่นจังสำเร็จ
เอาครับผมพร้อมเลยนะครับนั่งลงเลยนะครับ
อ่า อืม
นั่งเลยครับ
ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ
เอามาจุดเร็ว
ขออนุญาตถ่ายทำ
เออ บรรยากาศศาลเก่าเนาะค่ะ
ใส่รถ
บรรยากาศศาลเก่าเด้อพี่น้องตามลุงหารมาไหว้ ผู้เพิ่นมีโชคมีหมานกับลุงหาร เพิ่นฝากให้มาไหว้ ลุงหารนี่เพิ่นให้งวดที่แล้วเม็ดเดียว ตรงตรงห้าเจ็ด งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อพี่น้อง
เอาก่อนเลย
อยู่ในนี้โชว์ตัวเลขบ่ได้เด้อเดี๋ยวย่าน้อยสิไปโชว์ตัวเลขให้พี่รุ่นเด้อจ้ะค่ะ
เกียร์ครับ ต่อไป เพื่อสุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังเปิดธรรมะเปิดสังฆเปิดวันนี้ลูกหลานผู้เดินทางมากราบมาคารวะนะมะนะอะนะอุ มะนะมะอุมะอะอะอุอะนะอะมะอุอะอุมะอุนะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุอิติโสโลกอนาถังนะเมตตานะจารุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด พ่อปู่ศรีสุโธเปิดแม่ย่าศรีปทุมมามาเปิดในการครั้งนี้ ในการครั้งนี้ขออัญเชิญผู้มีญาณบารมีพ่อแก่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ อันลุอันธรรมแก่กล้าบรรลุธรรมาทิฏฐิพุทธาสอนอมรเทพมาเพื่อจะรักษาเจ้าสู่เสียงแหวนสวรรค์เสด็จมาเบิกเลิกเบิกใจให้ลูกหลานผู้นี้วันนี้ลูกหลานผู้มีสัจจะวาจาที่มาขอพรเสด็จปู่เสด็จย่าขอตั้งสัจจะไว้กับเสด็จปู่เสด็จย่าบัดนี้ลูกหลานแนะนำ สิ่งที่ลูกหลานตั้งสัจจะไว้กับเสด็จปู่เสด็จย่าเป็นใคร กี่ฟอง สี่ร้อยฟองพร้อม หมากภูบุหรี่เอ่อหมากภูบุหรี่หรือพวงมาลัยน้ำดื่มน้ำหวานแดงครบดังที่ลูกหลานได้กล่าวไว้กับเสด็จปู่สิทธิย่าหรือตั้งสัจจะไว้กับพ่อปู่แม่ย่าครบแล้วจึงได้นำมาแก้บนตามสัจจะวาจาเชิญพ่อปู่แม่ย่าจงธรรมสวนกาโลอายัมมาทันตา
เพิ่นขอสำเร็จเพิ่นมาแก้บนเด้อค่ะพี่น้อง
ธรรมสวนกาโล อายัมมาทัน
ศาลเก่าปู่ย่าที่คำชะโนดเนาะค่ะ
ตาด้วยแต่เทพดาทั้งหลายองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์อนุสรณ์อมรเทพเขตแว้นเขตแดนสกุลมณฑลจักรวาลทุกทิศทุกสถานผู้ทรงทิพย์ที่โลด ทิพย์จักขุญาณรู้แจ้งเห็นจริงในโลกนี้ อันศักดิ์สิทธิ์อมรินทิราช ที่ทรงสถิตอยู่ในมหา
เพิ่นขอสำเร็จเพิ่นมาแก้บนเด้อค่ะพี่น้อง
เทพยันปราสาท ทรงเป็นประมุขแห่งเทวดาทั้งหลาย
หลังนี้เด้อจะเป็นหลังเก่าที่สุด
ใน เทวภูมิ
หลังนี้ล่ะค่ะ
สวงสวรรค์ดาวดึงส์
หลังเก่าที่สุดเลย
เทวโลกหรือพรหมโลกในการครั้งนี้ จึงได้ขออัญเชิญเสด็จปู่สิทธิย่ามา รับฟังจากลูกหลานหรือลูกหลานผู้มีสัจจวาจาได้นำสิ่งที่ลูกหลานได้กล่าวไว้ครบทุกประการแล้วขอเชิญพ่อปู่แม่ย่าจงได้เสด็จมารับเครื่องบรรณาการของลูกหลาน
ผู้คนก็ทยอยมากราบไหว้อยู่เรื่อยนะคะศาลเก่าปู่ย่า
หรือเครื่องแก้บนของลูกหลาน ที่ลูกหลานได้ขอพรหรือตั้งสัจจะไว้ได้ครบทุกประการมานาประการไม่มีแนวขาดขอเสด็จปู่สิทธิย่าจงได้เสด็จมารับแล้วจงได้ประทานพรหลังจากแก้บนไปแล้วจะปรารถนาสิ่งใดจะขอในหน้าที่การงานการเงินการธุรกิจการค้าการขายยอดธุรกิจยอดขายของลูกทั้งหลานหรือสิ่งใดที่ลูกหลานต้องการอยากให้ปู่ย่าช่วยเหลือหลังจากลูกหลานแก้บนไปแล้วปู่ย่ารับฟังแล้วจงได้ประทานพรให้ลูกหลานในหน้าที่การงานการเงิน ธุรกิจอา ธุรกิจค้าขายของลูกทั้งหลานก็ดีหรือขอโชคลาภขอสุขภาพร่างกายปู่ย่าจงได้ประทานพรสุขภาพร่างกายให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยากให้ไปทำธุรกิจสิ่งใดก็ดีปู่ย่าเป็นผู้ประทานพรธุรกิจหน้าที่การงาน หลังจากลูกหลานแก้บนไปแล้วขอให้ปู่ย่าจงได้ประทานพรขอของพิเศษขออำนาจวาสนาจากเสด็จปู่สิทธิย่าขอของวิเศษปู่ย่าจงประทานพรของวิเศษให้กับลูกหลาน ให้สำเร็จทุกประการวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าเป็นผู้ประทานพรให้ลูกหลานให้ได้สำเร็จทุกประการนานาประการในการครั้งนี้ นานาประการทุกประการนานาประการขอปู่ย่าประทานพรให้ลูกหลานจงมีโชคมีชัยตลอดไปขอลูกหลานจงมีโชคมีลาภตลอดปีตลอดเดือนในการนี้ทุกประการขอแก้บนกับปู่ย่าปู่ย่าจงรับฟังจากลูกหลานได้ขอพรจากปู่ย่า
ที่ว่าไม่ว่าไม่
รับฟังแล้วประทานพรในการครั้งนี้ด้วย
เออ
สาธุ ข้าพเจ้า
ผู้หญิงเรามาไม่ตัวเก่า
ด้วยประการใด
ลายอย่างเดียวนั่นเลย
จะทำการสิ่งใด
อย่าไปแซ่บอย่าแซ่บไปดูตัวมัน
ย่านอยู่ อากาศเริ่มเริ่มก็น่าอาจ อาจเนาะ
ศาลเก่าเด้อค่ะพี่น้อง
มาตอนเราไปปูเลยมาเนาะ มัน พักยากเลยเนาะว่านเขาเนาะ เขาก็มาหอดเขา
สาธุเสด็จปู่เสด็จย่าคงได้รับฟังคำอธิษฐานของลูกของหลานลูกหลานได้บอกได้แจ้งให้เสด็จปู่เสด็จย่าสิ่งที่ลูกหลานต้องการสิ่งที่ลูกหลานมาแก้บน
นี่ครับเรียนจากคำนวณเขาแท้เลย บ่หลายเลย
ให้ปู่ย่าได้รับทราบแล้วจงได้ประทานพรให้ลูกหลานจากนี้ไปจะทำการสิ่งใด
ของคำชะโนดเขาแท้ดีเลย
ลงทุนด้วยประการใดติดต่อค้าขายต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีปู่ย่าจงประทานพรให้ลูกหลานหรือลงทุนเสี่ยงโชคลาภก็ดีปู่ย่า
เลยบอก
ก็ให้เหนือความคาดหมายทุกประการนานาประการในการครั้งนี้ขอปู่ย่าเป็นผู้ประทานพรให้ลูกหลานจงได้สำเร็จสิ่งที่ลูกหลานต้องการและปรารถนา
คือบารมี ไม่คือ สองห้อง
ด้วยบุญกุศลที่ลูกหลาน
แต่
ด้วยความดีของลูกของหลานก็ดีหรือ
บ่ถือเดียว
บุญกุศลที่ลูกหลานเคยทำก็ขอให้ลูกหลานจงได้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการด้วยเถิด
เดียวคนละสองปี แม่นบ่ เออแต่เดียวก่อน
สาธุ เอาถวายสิ่งของนะครับมือแตะไปเลย
บ่มีป้ายเขียนข้อหรอวะ เมื่อนั้นไปเฮ็ดป้ายอยู่บ้านดุงว่าท่านไปฮวดตัดมาเขียนไม่กันอย่างดีแล้วบ่มีคนที่โตมาหามึงเลยแต่เขียนนี่ดีซื่อ
สาธุ นะโมเม พระภูมิเทวนัง
ป้ายอะไร
ภูปฏิปะ
เอาจังว่านั่นแหละ
จะบุพัง
ได้สำหรับเรื่องบริคอกครับเฮ็ดไม่คนมา
สักการะ วันทนัง
เพื่อเขาคำชะโนดนี่ล่ะเฮ็ดที่ใด
สุพยัญชนะ
เพื่อบ้านดุงจังได๋ก็เฮ็ดให้กันตัดมันบุญไว้ซื่อ
สัมปันนัง โภชนานัง
แล้วทั้งฉีดวัคซีนทั้งตรวจโควิด
สาลีนัง
ครบหมดแล้ว
อุทกังวลัง ปฏิคันฉันตุ ปริภูนฉันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ สาธุ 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 อนุโมทามิ กลับไปขอให้ลูกหลานจงมีโชคมีชัยกลับไปขอให้ลูกหลานจงมีโชคมีลาภปู่ย่าเป็นผู้ประทานพรให้ลูกหลานจงมีโชคมีลาภครอบครัวลูกหลานจงอยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภร่ำร่ำรวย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 ด้วยเถิดสาธุ
ไป
ถอดรองเท้าที่ไปงานแล้วถอดรองเท้าถอดหมวกออก
ไปร้อนก็ต้องไปได้ครับ
เดี๋ยวขอบเพิ่นก็ได้
ยันชุดตั้งงานคุณตั้ง
ก้อนนี่เป็นไป
เนาะ
สวัสดีครับผม
ทำพิธีพร้อมเพิ่นก็ได้ครับเราไป
ที่
มาโทษมากัน
นั่งรถครับ
จุดธูปเลยบอกครับ
นั่งเก้าอี้เลยครับนั่งเก้าอี้
อืม
จุดธูปเลยก็ได้ครับ
อืม
หมวกถอดนะครับหมวก
เพิ่นโชคดีเนาะค่ะ เพิ่นบนสำเร็จเพิ่นมาแก้บน
นั่งเก้าอี้เลยนั่งเก้าอี้เลยไป
เกียงไฟคือของบ่มีหรอก
จะทำพิธีเลย
อืม สุดยอดเลยค่ะ
สาธุเสด็จปู่เสด็จย่าทำบุญกุศลให้กับเสด็จปู่เสด็จย่าจงได้ประทานพรให้ลูกหลาน
อืม
ให้ลูกหลาน
จุดธูปเนี่ย
ว่าไง เดี๋ยวล่ะ
พูดพูดคนจุดธูปทั้งหน้า
คุณจุดธูปอยู่ค่ะ ลุงหารจุดธูปอยู่
จุดธูปโอ้จุดธูปกันก็ได้
อืม
นี่นี่นี่
ไปย่าง
ลุงหารกำลังไปจุดธูปนะคะ
นายวิไล
ค่ะ
ศรี
นายวิไลศรีสวัสดิ์ ลุงหารกำลัง
วันทา
ลุงหารกำลังทำพิธี
นาคาธิบดี ศรีสุโธ
มาฟังนำกันเด้อพี่น้อง
วิสุทธิเทวา ปูเชมิ สาธุ กายวาจาจิตัง อาหุวันทา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี เทมิ กายวาจาจิตัง อาหังวันทา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี เทมิ กายวาจาจิตัง อาหังวันทา
อ่าลุงหารกำลังทำพิธีค่ะ
ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี เทมิ สาธุ อายัมมหานาโค อิทิมันติ สุติมันโต อิเจกาเลนะ มหานาคา
คนหนึ่ง
ปูเชมิ
ถือได้แล้ว
อายัมมหานาโค
เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งออกเจ็ดศูนย์
อิทิมันติ สุติมันโต
ผมซื้อเจ็ดหนึ่งเนาะ
เจกาเลนะ
ผมซื้อเจ็ดหนึ่งแล้วยังออกเจ็ดศูนย์เดี๋ยวนี้แล้วผมซื้อซื้อได้หลายมือแล้ว
มหานาคา ปูเชมิ
ผมซื้อเจ็ดหนึ่งเนาะวันนี้ก็ว่าเจ็ดศูนย์เนาะ
สาธุ ภูมัสมิง
ก็เด็ด ว่า
สาภา
เอาเอา
สัพเพกาเมจารุเป
พอพามกำลังพาลุงหาร
ยักขา เม ทิเปรัต
ทำพิธีแก้บนเด้อค่ะ
คาเมรุวนาหเจหม
มาไหว้
เต ภูมาจายันตุเทวาชราภ
ไหว้ปู่ย่า เจ้านั่นเพิ่น
เมจากาตปนาคา
บนไข่สี่ร้อยใบ
ทันตา เกยมุนิวรจนัง
บนจังได้จังสำเร็จเนาะค่ะ
สาโทเม
ได้มาแก้บนนี่บ่ธรรมดา
ธัมมัสสวนกโรอายมาทันตาธัมมัสสวนกโรอายมาทันตาธัมมัสสวนกโร อายมาทัน ตาสาธุลูกหลานได้ขออัญเชิญสมเด็จปู่ย่าจงได้เสด็จมารับฟังแก่ลูกหลาน
เด้อค่ะ
จะมาขอพรเสด็จปู่ย่าลูกหลานจะได้บอกได้กล่าวกับสมเด็จปู่ย่าได้รับรู้รับทราบสิ่งที่ลูกหลานเดินทางขอพรในวันนี้จะปรารถนาสิ่งใดจะทำการสิ่งใด จะทำการสิ่งใดจะขอพรประการใดขอให้ปู่ย่าจงได้
สุดท้ายก็จะโชว์ตัวเลขขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ
ในการครั้งนี้ขอให้ การนานาประการ
ส่วนเลขในขันน้ำมนต์น่ะเจ็ดศูนย์เด้อค่ะพี่น้อง
จะทำการสิ่งใด จะขอพรไปด้วยประการใด
ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อ
ขอลาภขอสุขภาพร่างกาย ขอหน้าที่การงานการเงินการธุรกิจการงานการขาย
ขอให้โชคดี กับตัวเลขชุดนี้เด้อค่ะพี่น้อง
ขอโชคขอลาภปู่ย่าจงประทานพรให้ลูกหลานจงได้มีโชคมีลาภ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมยายน้อยพารวยลักกี้พารวย กดติดตามได้
ขอหน้าที่การงานประกอบลูกหลาน
ทางช่อง YouTube เด้อค่ะ
การในการ ทำ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดซับสไครบ์
ดี งานดีๆให้ทำในการนี้
ให้ยายน้อยพารวยเด้อโค้งสุดท้ายของ
แล้วขอ ความเจริญ
วันที่สามสิบ
ขอความเมตตาต่อปู่ย่า
เดี๋ยวคืนนี้เราไปตามแนวทางของปู่นาคเงินห้างเด้อค่ะพี่น้อง
ขอความร่ำรวยปู่ย่า
สวัสดีค่ะ